ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะ ตำบลดงกระทงยามบ้านแล้งหมู่ที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดจำหน่ายขนมจีนสมุนไพรกลุ่มของเรามีความเป็นมายังไง เนื่องจากว่าเรามีภูมิปัญญาอยู่แล้ว แต่เรายังไม่มีการพัฒนากลุ่มอาชีพขึ้นมา ก็เลยประชาคมกันว่าต้องการสร้างอาชีพให้สตรี ตอนแรกเราไม่มีงบแล้วก็มาประชุมกัน แล้วก็ไปของงบอุดหนุนมาได้ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็มา ให้สมาชิกไปอบรม ไปเรียนรู้กระบวนการการทำนะคะ แล้วก็มีหุ้นรวมหุ้นกันคนละหนึ่งร้อยบาท แล้วเราก็ทำมาจนเกิด กระแสตอบรับดีขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดความคิดว่าเราอยากสร้างจุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็มีการนำสมุนไพรพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นดอกอัญชันใบเตย ฝางดอกคำฝอยนะคะ มาทำเป็นสีสมุนไพรให้กลุ่มขนมจีนของเรานะคะ แต่ในกลุ่มของเราก็มีการทำน้ำยาขายควบคู่กันไปนะคะ น้ำยาพริก น้ำยากะทิ แล้วก็น้ำยาป่านะคะ แล้วการจำหน่ายของเรานะคะ ก็จะออกตามสินค้าของ บูธต่างๆนะคะ ขายทาง เฟซบุ๊ก ทาง ไลน์ เบอร์โทรนะคะ หรือปากต่อปาก แล้วก็มีแม่ค้าคนกลางมาสั่งเส้นขนมจีนของเรานะคะ เพื่อไปจำหน่ายจากที่ชาวบ้านไม่มีรายได้ ก็มีรายได้เพิ่มขึ้น สตรีว่างงานก็มีการรวมกลุ่มนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าการจำหน่ายของเรามีกระแสตอบรับดีขึ้น วัตถุดิบในการอุปกรณ์ในการผลิตของเราก็ยังไม่ทันสมัย เราก็เลยรวมกลุ่มประชุมกันในสมาชิก ให้สมาชิกสตรีค่ะ สมัครเป็นสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เพื่อกู้เงินจำนวนมาได้ สองแสน บาท เพื่อมาขยับขยายกิจการของเรา แล้วก็ซื้ออุปกรณ์เครื่องจักร ส่วนหนึ่ง แล้วก็ไว้เป็นทุนสำรอง ซื้อแป้ง ซื้อวัตถุดิบที่เราต้องการเพิ่มเติม เพื่อมาเป็นการขยายกิจการให้เราทำผลผลิตเส้นขนมจีนของเรานะคะ ได้ให้สมาชิก ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ทันต่อการผลิตและจำหน่าย
วัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยหลักการยังคงเป็นการพัฒนาสตรีทุกมิติ นะครับไม่ว่าจะเป็นมิติในด้านบทบาท นะครับมิติในด้านของทุนสนับสนุนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับโดยเล็งเห็นว่าสตรีเป็น เป็นเพศแม่นะครับมีบทบาทสำคัญ ในครอบครัวในชุมชนนะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสขอรับ เงินสนับสนุน ไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพ กรมการพัฒนาชุมชนจะมอบโอกาสให้ท่านได้พัฒนาตัวเองทั้งในเรื่องเงินทุนและในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ให้มีบทบาทอยู่ในชุมชน ทุกมิติครับ
บริหารเงินที่เรากู้มายังไงเราก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราหักค่าใช้จ่ายไปแล้ว เรารู้ว่าอ่าหกเดือนเราต้องมียอดจ่ายเท่าไหร่นะคะ เราก็คุยกับสมาชิกว่าในส่วนนี้ต้องหักไว้ใช้หนี้ แล้วเราก็มีการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มนะคะ โดยการที่เราก็มีคณะกรรมการ มีสมาชิก มีการปันหุ้นให้กับสมาชิก สมาชิกก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เรามีแรงจูงใจที่ว่าเราทำแล้วเราจำหน่ายได้ขายได้มีรายได้เพิ่มขึ้น และสมาชิกความเป็นอยู่ของสตรีเราดีขึ้น จากที่แบบรายได้จากที่เคยไม่เคยมีรายได้ หรือก่อนที่เราได้รับงบประมาณมารายได้เรา หักค่าใช้จ่ายไปแล้วอ่ะ สมาชิกเราได้แค่เดือนละพันกว่าบาท แต่ตอนนี้เราหักค่าใช้จ่ายไปแล้ว เดือนหนึ่งรายได้เราอยู่เกือบถึง สี่หมื่น บาท หักค่าใช้จ่ายค่าวัตถุดิบไปแล้วเราตอบแทนสมาชิกที่ทำอยู่หน้าร้านเดือนละประมาณ สี่พัน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท แล้วทุกๆหกเดือนเราก็มีปันหุ้นให้สมาชิกเราด้วย ซึ่งทุกท่านก็มีความสุข ในการที่เราได้ได้มีกลุ่มอาชีพนี้ขึ้นมาค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเขามีการบริหารจัดการที่ เอ่อ ที่มีความต่อเนื่อง มีการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ ก็มีการมาชวนสมาชิกมา มาทำด้วยกัน เอ่อ เหมือนเป็นการพบปะสังสรรค์กันไปในตัวนะคะ มีอะไรก็ใครมีสูตรเด็ดก็เอามาแลกเปลี่ยนกัน ทำให้การบริหารจัดการของกลุ่มเนี่ย คนเราเนี่ยเมื่อมีการปฏิสัมพันธ์กัน มีการพูดคุยกันเป็นประจำสม่ำเสมอ มันก็เป็นการสื่อสารในทางที่ดี ใช่ไหมคะ สื่อสารในการที่ดี ก็ทำให้กลุ่มเนี่ยมีการบริหารจัดการกลุ่มที่ดี เพราะว่าได้พูดคุยกันเป็นประจำเนาะ แล้วก็จะมีการนอกจากคนที่มารวมกลุ่มมาทำขนมจีนแล้วเนี่ย ยังมีการพูดคุยกับสมาชิกที่ลงหุ้นด้วย นะคะ เป็นการสร้างความเข้าใจ เป็นการนำผลประโยชน์ของกลุ่มไปให้สมาชิกคนที่ไม่ได้มาร่วมทำตรงนี้ได้รับรู้รับทราบด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ กลุ่มนี้มีการบริหารจัดการที่ดี แล้วก็โปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ
สมาชิกเรามีความเข้มแข็ง มีการสามัคคีกัน และก็ สิ่งที่จูงใจมากที่สุดก็คือรางวัลที่ทำแล้วได้รับนะคะ ลูกค้าให้คำชื่นชมนะคะ เราก็เลยมีแรงจูงใจ แล้วก็พัฒนาสินค้าเราต่อยอดขึ้นมา ในนามตัวแทนกลุ่มสตรีนะคะ ความรู้สึกที่อยากจะต้องขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ที่ทำให้ผู้หญิงมีคุณค่าอยู่ได้พึ่งพาตนเองได้ กลุ่มสตรีขนมจีนสมุนไพรบ้านแล้ง ขอเพียงสตรีมีโอกาส เย้